อันนี้อันนี้มูเดียวฮะอันนมูเดียวห้าโลอ่าอันนี้มูเดียวห้าโลนี้ตูอันนี้มูเดียวอันนี้มูหนึ่งนสามโลค่าคิดเดี๋ยวสามโลนะสามโลนะมีไปส่งส่งเชียงรับ ตกใมรวมกันทั้งหมดแป้นโลใช่ไหมเหตุสองหมู่แป้นโลขคเนี่เป็นมาทอดเลยขวดยังคเองวะปวดรเบิดเลยกมึงไปเลยย่าออูแลไ่อหน่าจะผใหญ่แหวกถึงวี 나이가 든든게가 든든하게. 나 나이가 게 나이가 게 나이가 든든하게. 나이가 든든하가 든든하게. 나이가 나이가 든든하하게 나이가 든 나이가 게 나이가 든든하게. 나 คุณมานเลยคุยคุาบนียด้คยไม่ได้่คฮ่า่าฮ่าอ่านี้คุอบมด้อ่าง่คือมาดูกฮ่าอย่างนีคุอยแบบนีคือปาดุกอะงปาดุเล่เล่แ้คาดุกฮันุ

กยนเลยอูบนอะรย่มเตียนละคนเยอดใหญ่่กเยาดดดน่าคุ้นเกับปอดอยู่แล้ววี่ว่าพอดอดลกาวเรื่งวาวนเนี่ยมีาข้อบวแงส้มแมว แกงต้มแมววินนกี้ถ้าไม่ใช่ของเราเราก็ไม่ได้หรอกหมอ <c oughs> มันก็มีเรื่องดำนดหน,นะะ <c oughs> ึ่งนะครับว่าเราก็เทปนี้หล่ออ่เออกระเบื้องพื้นก็เจี๊ยาพื้นซ้รเรูปอดแกงต้กมแดว ไอามาเดี๋ยวจุมาไหลกันเลยคี้นคุ้ดูเนื้อบาลีแบบนั้นเลยแล้วมาเดีวจุดมาไหลกันคุกคือพ่อเหรอได้คุ้งดูนี่สักพักแล้วตัวเมื่อไรมาว่าหน้าดิ นี่คู่อะไรยังไงนี่คู่ย่นาอาจารย์หล่อนชอบี่คูอาจารย์ดูอบานรดื้แบบคู่ีห่บอีนี่กว่านงหนี่ดีเลยสวยเกินชม้นูเยเต็มนาใหญ่หนนไม่มีแล้วมันาเป็นไงบบบ้าะ Như thế thì chúng nó đã vứt ra khu